ลาบไก่งวงนะคะทำง่ายๆนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยู่หออยู่คอนโดนะคะ เพียงแค่ท่านนะคะ มีกระทะไฟฟ้าหรือหม้อไฟฟ้านะคะ ท่านสามารถทำได้นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ห่อละ100 บาทนะคะ
นะคะหลังจากที่เราลนเนื้อไก่งวงเสร็จแล้วนะคะ ถ้าจะให้อร่อยก็ลนใส่กระเทียมนะคะ ให้เกิดความหอมเสร็จแล้วนำเนื้อไก่งวงลงไปนะคะ ตักออกมาใส่ภาชนะที่เราจะคนแล้วก็ใส่ รสดี ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ อันนี้น้ำมะนาวของเราที่เราคั้นเอาไว้นะคะ สัก2ช้อนนะคะ เพราะว่าเนื้อไก่งวงตัวนี้มันเป็นเนื้อไก่งวงที่มีขนาดประมาณ2แพ็คประมาณ2แพ็คนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน อันนี้อาจจะเติมเกลือนิดนึงนะคะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาสัก2ช้อนครึ่งนะคะ1 2 2ช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะ ใส่ข้าวคั่ว2ช้อนนะคะ2ช้อนครึ่งนะคะ พริกนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ถ้าชอบไม่เผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ช้อนครึ่ง เสร็จแล้วก็จะคนนะคะ คนก่อนที่จะใส่ ต้นหอมนะคะ เนี่ยค่ะ คนเสร็จนะคะ แล้วก็ชิมรสนะคะ ชิมรสชาติดู โอเค รสชาติอร่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงด้วยหอมแดงนะคะ หอมแดงนี้เวลาบางท่านเนี่ยชอบทานหอมแดงกับแก้มกับเนื้อลาบไก่งวงนะคะ ต้นหอมเข้าไปนะคะ ลักษณะการหั่นก็ขลุกขลิกนะคะ อันนี้เนื้อไก่งวง2แพ็คนะคะ ก็ได้กระมังเล็กๆหนึ่งอะค่ะ ทานได้โอ้ประมาณ 5-6 คนนะคะ เนี่ยประมาณนี้ราคาแค่200 บาท1แพ็คนี่เองนะคะ200 บาทนะคะ หม้อนี้200 บาท2แพ็คนะคะ ขอบคุณค่ะ